ค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้แฟนบอลท่าเรือนะคะ
ใช่ครับผมเป็นบอลท่าเรือครับผม
วันนี้วันนี้คาดหวังกับทีมยังไงบ้างคะ
อ๋อ ผมบอกเลยครับท่าเรือนี่ในบ้านนี่ร้อนแรงครับ นอกบ้านร้อนเร็วสักพักเดี๋ยวก็ <laughs> ก็เสมอน่าจะโอเค
แต่ ร้อนเร็ว <laughs> งั้น เสมอนะโอเค
ใช่เพราะว่านอกบ้านนอกบ้านฟอร์มไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ครับ
ให้สกอร์เท่าไหร่คะ
พอดีลองไว้เอาสองสองแล้วกันครับ
สองสองวันนี้คาดหวังว่าลำพูนจะได้สามแต้มต่อเจ้า
ได้ชนะเฉือนเฉือน
เฉือนเฉือนสกอร์เท่าไหร่เจ้า
ประมาณสัก สองหนึ่งกับสามสองประมาณเนี้ยถ้ายิงเยอะนะสามสอง
อ่า
ถ้าถ้าสกอร์นะก็คือสองหนึ่ง
แล้วไอคิดว่าใครจะเป็นคนยิง
อัครพงษ์เจ ลูกแรก ถ้าเขาลงเป็นตัวจริงนะ
แปลงร่างเป็นต้าวงัวแล้ว มาแล้วเรากำลังเดินขึ้นสนาม นี่ค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับต้าวงัวติดขอบสนาม
ฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ
วันนี้ลำพูนวอริเออร์เจอกับท่าเรือ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวออยจะพาไปดูรอบๆบรรยากาศรอบๆสนามดู ว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือแบบว่า รถก็เริ่มเต็มสนามแล้วนะ เออ ไม่รู้อ่ะ เห็นปะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าทางลัดอยู่อ่าอันนี้แฟนบอลลำพูนนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเจอกับการท่าเรือเราคิดว่าเราจะได้สามแต้มในบ้านไหม
สามแต้มค่ะแน่นอนค่ะ
คาดหวังว่ายังไงบ้างคะ
สามแต้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสามศูนย์ไปเลย
สามศูนย์
ค่ะ
สองศูนย์หนึ่งหนึ่งเลย
สองศูนย์ แล้วของพี่ล่ะคะ
สามศูนย์
สามศูนย์อืม
เยอะไปไหม
ไม่เยอะนะ
เยอะนะสามศูนย์
หนูทายสี่สาม
ลำพูนต้องนำก่อนเนาะนำก่อน
นำก่อน ให้ให้ใครเตะยิงเข้าก่อน
ให้
พี่เจออนมาน
เออค่ะค่ะ
ออนมาน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ วันนี้คาดหวังว่าลำพูนจะได้สามแต้มก่อนเจ้า
ได้ชนะเฉือนเฉือน
เฉือนเฉือนสกอร์เท่าไหร่เจ้า
ประมาณสัก สองหนึ่งกับสามสองประมาณเนี้ยถ้ายิงเยอะนะสามสอง
อ่า
ถ้าถ้าสกอร์นะก็คือสองหนึ่ง
แล้วไอคิดว่าใครจะเป็นคนยิง
อัครพงษ์เจ
ลูกพี่เบียร์
ลูกแรก ถ้าเขาลงเป็นตัวจริงนะ อ่ามาก่อนลูกเดียว
อ่า ยิงก่อน แล้วลูกที่สองอะคะ
อ่า ลูกที่สองผมยังไม่ดูว่ามีใครลงตัวจริงบ้างตอนนี้
อ่า
อ่าแต่ว่ายังไงชนะแน่ๆลำพูนสองหนึ่งครับ
สู้เขาได้ใช่ไหม
สู้ได้
เออ สู้ได้
สู้ได้สองหนึ่งแต่แต่สกอร์เราไม่ขาดนะเฉือนเฉือน
เออ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
ได้เลย
อ่า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ วันนี้คิดว่าลำพูนจะ ชนะท่าเรือกับเจ้า
ชนะค่ะ
สามแต้ม ฮะตอนใดก็สกอร์ตอนใดก็
แน่นอน
สามหนึ่งไข่ยิงห้องเจ้า
แม่ขอสองหนึ่งพอ
อันนี้สองหนึ่ง
ค่ะ
สามหนึ่งนี่ไข่ยิงห้อง
อาลีแน่นอน
อาลีตัวไอ้ อาลีอ๋อพี่ปีโป้ปีโป้อ๋อ แล้วแล้วลูกที่สามละเจ้า
เดาว่าเป็นตาอัวอ่ะ
ดาอัว
สามหนึ่งแน่นอน
สามหนึ่งโอเคเขาสู้ได้มันก่อ
สู้ได้อยู่แล้ว
เออสู้ได้ เออ
แน่นอนอยู่แล้วสามแต้มแน่นอน
โอเค ล้อมพอในสนามแล้วเจ้าสกอร์จะเป็นเจ้าไหน โอเค ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า วันนี้ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ก่อนเจ้า วันนี้คาดหวังอะไรอย่างกับลำพูนห้องเจ้า
คาดว่าจะสามแต้มครับ
สามแต้ม
ลุ้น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 หน่อยหน่อย
อ๋อสกอร์ตะใดเจ้า
สักสองหนึ่งหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ใครเป็นคนยิง
โอ้
อ๋อศพ
อ่าตาอัว
ตาอัว
แล้วก็
ลูกแรก
ครับ แล้วก็ให้โฟร์แบร์สแกน
อ๋อให้โฟแบร์นี่นี่นี่เอาพี่แพรสวัสดีค่ะ
วันนี้เหรอ
ใช่
สองหนึ่ง
สองหนึ่งแน่กัน
เออเราต้องเราต้องชนะไปเลย
ใครยิงใครยิงนี่
ใครยิงเหรอ วันนี้ยังไม่ได้ดูเลยว่าใครลงบ้างอ่ะ เออ
เนี่ยเนี่ยไอเจไอเจ
ไอเจเหรอ เจก็น่าจะได้อยู่นะ เออออสมาลุงน่าจะได้เออออสมานกับเจ
เออเอาออนมาลูกแรกเลยโอเคจัดไป
โอเค ให้เจก่อนเพราะว่าตอนนี้ประวัติดีอยู่
ใช่โอ
อ่าประวัติดีอยู่เผื่อเผื่อจะมีอะไรดีๆขึ้นกับทีมต่อไป ติดทีมโชคทีมชาติว่าไป
อืมโอเคค่ะแล้วเราลุ้นสกอร์ในสนาม
โอเคขอบคุณค่ะ
เออค่ะขอบคุณค่ะน้องไปต่อละวันนี้สนามคนเยอะมากเพราะว่าขายบัตรไปอ่ะหมดสองชั่วโมงแรกเลยรู้ป่ะโซเอาโซเอาคือท่าเรือกับนัดบีจีนี่ระเบิดสนามแตกเลยล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไปถามแฟนบอลท่าเรือกันบ้างไปแฟนบอลละปูนนะเจ้าวันนี้คาดหวังว่าจะได้พ่องเจ้า
ก็วันนี้คิดว่าลำพูนน่าจะสามแต้ม
สามแต้มสกอร์เท่าไหร่
ตอนนี้พี่ให้สองหนึ่ง
สองหนึ่งใครยิงคะ
อ่าคนแรกน่าจะเป็นอัครพงษ์
อ่าพี่เจมมาแรงฟอร์มร้อนแรง
ใช่ แล้วก็อีกคนให้ชัยวัฒน์
พี่บอล
ใช่ฮะสองคน
อืม
แต่ถ้าครึ่งหลังก็อาจจะเป็นอนันต์ก็ได้ ก็เลยให้สองหนึ่งกับสามหนึ่งไว้ก่อน
รู้ รู้สึกว่าอ่าเป็นเป็นคนเป็นนักเตะที่ชอบทั้งนั้นเลย
ก็คงต้องเป็นสามคนนี้แหละของลำพูนนะ
<laughs> โอเคเราคิดว่าเราสู้ได้ปะ
สู้ได้ลำพูนตอนนี้ได้หมดฮะ
สู้ได้ เออได้หมดเข้ามาเลยครับเออใช่ปะ <laughs> ขอบคุณนะคะค่ะ
สวัสดีครับผม
อันนี้แฟนบอลท่าเรือนะคะ
ใช่ครับผมเป็นบอลท่าเรือครับผม
วันนี้วันนี้คาดหวังกับทีมยังไงบ้างคะ
อ๋อ ผมบอกเลยครับท่าเรือนี่ในบ้านนี่ร้อนแรงครับ นอกบ้านร้อนเร็วสักพักเดี๋ยวก็
แต่ ร้อนเร็ว <laughs> งั้น
ก็เสมอน่าจะโอเค
เสมอนะโอเค
ใช่เพราะว่านอกบ้านนอกบ้านฟอร์มไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ครับ
ให้สกอร์เท่าไหร่คะ
พอดีลองไว้เอาสองสองแล้วกันครับ
สองสอง
อ่าจะได้สูงไป
แต่หนูหนูหนูคิดว่าสี่สามนะ
สี่สาม
สี่สี่นี่เป็นของลำพูนนะ
เอานี่ โอเค
อ่าเดี๋ยวรอดูในสนามเลยรู้กันเลย
ครับผมใช่ใช่น่าจะเป็นเกมที่สนุกครับเพราะว่าท่าเรือนี่ไม่มีตัวรับเลยวันนี้มีแต่ตัวรุกทั้งนั้นเลยถอยหลังหกล้มทุกตัวเลยบอกเลยหลังโล่งพูดแค่นี้
เหมือน
ครับก็แล้วแต่ว่าปีนี้ลำพูนมาดีมากในบ้านนี่
อืม
น่าเกรงขามมากขนาดบุ ใช่ จริงเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแบบว่า
หลายอย่าง
บอลอะในบ้านอะมันมันทำให้ให้นักนักฟุตบอลเนี่ยแบบมีเสียงเชียร์มีอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ก็เหมือนกันสลับกันใช่ไหม
ปลุกเรา ใช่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 บ้านใครบ้านมัน
อืม
โอเค
แล้วแล้วพี่คิดว่า ค่ะอ่าสกอร์สองสองใครยิงของของทีม
น่าจะมีวรชิตแหละครับหนึ่งกับทาเรลลี่ครับสองคน
ท่าเรือ อันนี้อ๋อ
อ่า
แล้วอันนี้ใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมงคะ
ผมนั่งรถบัสมาครับอันนี้นั่งเครื่องมา
มาคือ
อ่าแล้ว ผมก็ไปลงเชียงใหม่แล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่มา ว่า
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องกลับไปไปขึ้นรถที่เชียงใหม่
อ๋อ ไม่มี
รถสโมสรมีครับแต่ยังมาไม่ถึงมีสองคันแต่ยังมาไม่ถึงใช่เดี๋ยวถ้าถ้าเขามาคุณจะรู้ว่าเขามา
อ๋อ แสดงว่าเต็มลำ
อ่าเสียงเสียงเขาจะวิวอวิวอมาเลยทีเดียว
อื ม
นะครับใช่
อันนี้มาส่วนตัวขอบคุณนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะ น้องสวัสดีค่ะ อันนี้แฟนบอลท่าเรือนะคะวันนี้คาดหวัง
ครับ ครับ
ว่ายังไงบ้างคะ
เกรงใจเจ้าบ้านยังเลยอย่างเงี้ยต้องชนะแหละ แต่ว่าออกมาเยือน ดูมากี่นัดก็ยังไม่ชนะสักทีเลยนะ
ยังไม่ชนะ
ไม่หมายถึงถ้าพี่ออกไปอ่ะ
อ่าอ่า
ตั้งแต่ไปตราดไปนู่นไปนี่ไม่เคยชนะเลย
เราต้องเชื่อมั่น
วันที่เราไม่ไปอ่ะชนะแต่วันนี้ก็ต้องชนะแล้วล่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเลยนะคะ
ครับ ถ้าเมืองทองเขาฝากมาเหมือนกัน
ก็
เอ้าเขาเขาบอกว่าถ้าเราชนะเขาจะได้ขึ้นไงเมืองทองเขาฝากมา
<laughs> อืม
ผมยอมเลยลำพูนทั้งใจบอกเลยชั่วโมงเนี้ย
เออใช่ใช่
เฮ้ยไม่ <laughs> แล้วพี่คิดว่าสกอร์เท่าไหร่วันนี้
ครับ ก็ อ่ะน่าจะสองหนึ่งอ่ะ
สองหนึ่ง
ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้คลีนชีทเลย
สองหนึ่ง สองนี่เป็นของใคร ต้องเป็นท่าเรือเหรอ หรือว่าลำพูน
ใช่สิอ่ะหนึ่งสองก็ได้เจ้าบ้านขึ้นก่อนก็หนึ่งสอง
<laughs>
พี่เชียร์ท่าเรือก็ต้องท่าเรือดิครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวรู้กันในสนามค่ะ
ครับ
ใช่เดี๋ยวมีโอกาสหนูจะไปเยือนนะคะ
ครับไปเลยครับโอ้ยอบอุ่นอบอุ่น
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แปลงร่างเป็นต้าวงัวแล้ว ออยอาจจะไม่ได้ถ่ายนะ แต่ว่าออยจะเป็นกองเชียร์ที่น่ารักของทุกคน อืม ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นสนามกัน เดี๋ยวออยอาจจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าบรรยากาศจะดุเดือดเฉือนกันแค่ไหน เดี๋ยวรอดู ไปเดี๋ยวออยจะพาขึ้นสเตเดียมกัน
ไหนอย่างเดียว
มาลองดูว่า เดี๋ยวจะขึ้นตรงฝั่งอุลตร้าได้ไหม จะเต็มไวไหม รอดูนะ เอ๊ะ ขายบัตรอยู่ไหนนออยู่นี่เอง อ้าว ยังได้อยู่ มาแล้ว กำลังเดินขึ้นสนาม นี่ค่ะ นี่ เกมสองสองเสมอกันลำพูนเอาใหม่ไม่เป็นไรสู้ๆนัดหน้า